คดีที่หมายรอดมาเนี่ยรอลงอาญาเนี่ย คดีอื่นๆที่คงค้างมันจะเป็นอย่างไรต่อไปนะตอนนี้แกนนำก็เหลือไม่มากแล้วเนี่ยก็เห็นรายชื่อนะทั้งหมดสิบสองคน รอบสุดท้ายแล้วนะที่ยังคงได้รับการประกันตัวมาแต่ถ้าลงอีกก็คงจะเร่งปฏิกิริยา นะครับในการถูกดำเนินคดีถอนประกันตัว นะครับเพราะว่าขัดคำสั่งของศาลนะครับแน่นอนมีโอกาสจะกลับเข้าคุกมากขึ้น สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจฮะก็คงจะเป็นเรื่องของม็อบสามนิ้ว นะฮะไม่ได้คุยเรื่องม็อบสามนิ้วมานานฮะปรากฏว่าล่าสุดฮะมีประเด็นที่น่าสนใจนะครับก็ปรากฏว่าเขาขู่ นะครับที่จะลงถนน หากไม่มีการนิรโทษกรรมนะครับในเรื่องของมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง
ชิกสภาผู้แทนราษฎร พรรคภูมิใจไทยในฐานะ รองประธานกรรมาธิการ และท่านสฤษดิ์พงษ์เกี่ยวข้องสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคภูมิใจไทยในฐานะโฆษกกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาแนวทางการตราพระราชบัญญัตินิรโทษกรรม ขอเรียนความเห็นต่อการพิจารณาแนวทางการตราพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมว่ากับผมและพรรคภูมิใจไทยไม่เห็นด้วยที่จะตราพระราชบัญญัติเพื่อนิรโทษกรรมให้กับผู้ที่กระทำความผิดตามมาตรา หนึ่งหนึ่งศูนย์ และมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ตามประมวลกฎหมายอาญาภาคสองลักษณะหนึ่งหมวดหนึ่งซึ่งมีความผิดต่อองค์พระมหากษัตริย์พระราชินี รัชทายาทและผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ ทั้งนี้ในประเด็นนี้เป็นจุดยืนและคำประกาศอุดมการณ์ของพรรคภูมิใจไทยตามข้อบังคับของพรรคภูมิใจไทยที่ประกาศไว้ในราชกิจจานุเบกษาและพรรคยังคงยึดมั่นในความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ดังนั้นจึงไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งที่จะตราพระราชบัญญัติเพื่อนิรโทษกรรมให้กับผู้กระทำความผิดตามมาตรา หนึ่งหนึ่งศูนย์ และมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง แห่งประมวลกฎหมายอาญานะครับวันนี้จึง มาแถลงข่าวนะครับ เน้นย้ำจุดยืนของพรรคภูมิใจไทยเราครับ
จากการติดตาม สิทธิ มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง และคดี ครอบครองอาวุธที่สืบเนื่องมาจากการเข้าร่วมการชุมนุมทางการเมืองไม่ได้รับสิทธิในการประกันตัวในระหว่างการต่อสู้คดีในชั้นอุทธรณ์และฎีกามีจำนวนเพิ่มมากขึ้นอย่างน่ากังวลจากการติดตามของศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนจนถึงวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สอง ห้าหกเจ็ด ยังคงมีประชาชนถูกคุมขังในเรือนจำจากคดีที่แสดงออกทางการเมือง หรือมีมูลเหตุเกี่ยวข้องกับการเมืองอย่างน้อย สามสิบแปด คน โดยไม่ได้รับการประกันตัวระหว่างการต่อสู้คดีจำนวนอย่างน้อย ยี่สิบห้า คน และคดีถึงที่สุดแล้ว สิบสาม คน ในจำนวนของผู้ที่ไม่ได้รับการประกันตัวในระหว่างการต่อสู้คดี มีผู้ที่ถูกคุมขังจากคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง จำนวน สิบสี่ คน และมีเยาวชน สอง คนถูกคุมขังในข้อหานี้ เพราะศาล กำหนดมาตรการแทนการมีคำพิพากษา ส่วนในคดีครอบ
แล้วก็มีการยก ที่กลายเป็นคดีความตามมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ซึ่งทางเครือข่ายนิรโทษกรรมเนี่ยค่ะคุณผู้ชมก็มองนะคะว่าควรที่จะได้รับการแก้ไขแล้วก็ได้รับการพูดคุยโดยตัวแทนประชาชนแล้วก็ขอที่จะใช้พื้นที่ของสภาผู้แทนราษฎรเป็นพื้นที่สาธารณะในการพูดคุยพูดคุยด้วยค่ะคุณผู้ชม ซึ่งทางกลุ่มก็มองว่าการนิรโทษกรรมนี้นะคะก็เป็นข้อเรียกร้องที่สามารถทำได้ค่ะโดยไม่ส่งผลกระทบกับโครงสร้างอำนาจใดๆไม่ใช่การแก้รัฐธรรมนูญไม่ใช่การปฏิรูปสถาบันไม่ใช่การปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมไม่ใช่การแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสองแต่เป็นเพียงการเยียวยาสถานการณ์แล้วก็เปิดให้ทุกฝ่ายได้เริ่มต้นชีวิตใหม่โดยปราศจากการ
ท่านสส ทีมนี้นิดนึงนะคะคือว่า
พันธนาการของคดีความค่ะคุณผู้ชม
วันนี้นะคะเรามาจากเครือข่ายนิรโทษกรรมประชาชนนะคะซึ่งเป็นการรวมตัวของ ยี่สิบสาม องค์กรภาคประชาสังคมนะคะในทางหนึ่งเนี่ยทางเราผลักดันการนิรโทษกรรมประชาชนโดยการเข้าชื่อเสนอกฎหมายนะคะแล้วก็ณตอนนี้เนี่ยก็ยื่นเสนอเข้าสภาแล้วก็ไปรอคิวในการพิจารณาพิจารณาแล้วนะคะแต่ในอีกทางหนึ่งคู่ขนานกัน ทางสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยได้ตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญเพื่อพิจารณาแนวทางในการตราพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมนะคะซึ่ง ตั้งมาพร้อมๆกับที่เราเริ่มแคมเปญในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ซึ่งตอนนี้ก็เป็นระยะเวลาเกือบหกเดือนแล้วนะคะแล้วก็ เดือนนี้เนี่ยจริงๆเป็นเดือนสุดท้ายแล้วก็คาดว่าคณะกรรมการวิสามัญเนี่ยจะมีผลของการพิจารณาแล้วแหละว่า ผลของการศึกษามาหกเดือนเนี่ยจะมีแนวทางในการ ตราพระราชบัญญัตินี้อย่างไรนะคะแต่ว่าข้อห่วงกังวลของเราก็คือเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยทางคณะกรรมาธิการได้มีการพิจารณานะคะว่าจะรวมคดีหนึ่งหนึ่งสองและคดีหนึ่งหนึ่งศูนย์ซึ่งเอ่อเป็นคดี ข้อหาในการประทุษร้ายพระราชินีนะคะแต่ว่าเกิดจากการชุมนุมนะคะหน้าทำเนียบรัฐบาลและมีขบวนเสด็จผ่านในในตอนนั้นนะคะประเด็นของการประชุมของคณะกรรมาธิการ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็คือว่าจะรวมหรือมาตราหนึ่งหนึ่งสองหรือมาตราหนึ่งหนึ่งศูนย์หรือไม่ซึ่งคณะกรรมาธิการเนี่ยมีมติว่าจะไม่มีมติ ว่าควรจะรวมหรือไม่รวมแต่เป็นการให้คณะกรรมาธิการแต่ละคนเนี่ยให้ความเห็นแทนว่าจะรวมหรือไม่รวมคดีมาตรา
ไว้
ไม่ใช่ศัตรู
อืม ไม่ใช่ศัตรูยังยังเหมือนเดิมแต่เสียงตอบรับจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ทั้งจากกองเชียร์แล้วก็แม้กระทั่งคนในพรรค
อะไร คือคืออย่างนี้คืออย่างนี้คืออย่างนี้ใช่แน่นอนที่สุดการพูดอย่างนี้ไปเนี่ยก็เอ่อคืออย่างนี้ผมคิดอย่างนี้ ผมคิดว่าวันนี้เนี่ย เอ่อผมคิดว่าวันนี้เนี่ย เราก็ต้องยอมรับว่าการที่พรรคก้าวไกลจะเป็นพรรคจะเป็น แกนนำจัดตั้งรัฐบาลพรรคเดียวคือหมายความว่าพรรคเดียวมีสองร้อยห้าสิบเอ็ด
ครับ
ต่อให้สองร้อยห้าสิบเอ็ดยังต้องหาพรรคร่วมเลย
อืม
นะครับมัน ไม่ง่าย
ยังไม่ง่าย
ไม่ง่าย
ดูโพลนิด้าโพลโพลต่างๆก็ค่อนข้าง
ไม่ง่าย
หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ไม่ง่าย
นะ
ดังนั้นเนี่ยต่อให้ได้ต่อให้ได้เป็นต่อให้ได้สองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบเอ็ดด้วยซ้ำไป
อืม
ยังไงก็ต้องมีพรรคร่วม
ครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
คำถามคือ จะจับมือกับใคร นะฮะจะจับมือกับใครนะครับซึ่ง ในหน้ากระดานก็มีไม่เยอะหรอก
อืม
นะฮะ ดังนั้นในระดับพรรคการเมืองผมคิดว่าในระดับพรรคการเมืองผมคิดว่า ยังไงในสภา พรรคก้าวไกลก็ควรจะมี มี พรรคร่วม ในการ หลังจากการเลือกตั้งเจ็ดสิบนะครับซึ่งตัวนี้จะเลือกใครเนี่ยผมคงไม่สามารถฟันธงได้ในเวลานี้แต่คิดว่าหลักการสำคัญก็คือพรรคที่จะมาร่วมทำงานด้วยกันจำเป็นจะต้อง รับนโยบายของพรรคก้าวไกล เป็นนโยบายหลักในการบริหารประเทศ
ครับแต่สมมุติครับครับ
ดังนั้นถ้าเกิดว่าพรรคไหนยอมรับเงื่อนไขนี้ ก็มีความเป็นไปได้ที่จะร่วมรัฐบาลกัน
ครับอันนี้มองในแง่ได้แลนสไลด์ก็คือเกินครึ่ง
อย่างที่บอกต่อให้สองร้อยห้าสิบ
อ่าใช่ใช่
ก็ยังควรจะมี
ก็ต้องไปหาพรรคร่วมมา
ก็ยังไปก็ควรจะต้องหาให้ได้สัก สองแปด สองเก้าอ่ะ
ครับแต่ถ้ายังเป็น ซีโร่แบบนี้ก็คืออันดับหนึ่งเป็นพรรคอันดับหนึ่งแต่ไม่ได้เป็น แลนสไลด์ไม่ได้เสียงข้างมากเกินครึ่ง ก็จะเหมือนเดิมก็คือถูกถูกโดดเดี่ยว
ก็ใช่ก็จะเป็นอย่างนั้นดังนั้นเนี่ยดังนั้นเนี่ยคำถามก็คือ เอ่อ ถ้าพรรคก้าวไกลไม่ได้เสียงเกินครึ่ง
ครับ
พรรคก้าวไกล จะ จะจะตั้งรัฐบาลอย่างไร
อืม
ผมคิดว่าโจทย์นี้สำคัญที่ยังต้องคิดอยู่ตลอดเวลา
ครับโจทย์เนี้ยมันเหมือนมันจะมีคำตอบตอนพรรคก้าวไกลชนะอันดับหนึ่งคือเขาเรียกร้องให้ไม่เกี่ยวข้องไม่ยุ่งเกี่ยวกับการแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง
จริงๆเรื่องนี้ไม่ใช่นะครับถ้าเกิดว่าไปดูตามหน้าข่าว
ครับ
พรรคก้าวไกลก็แถลงแล้วใครที่พูดเรื่องนี้เนี่ย คือพยายามเอาหนึ่งหนึ่งสองมาเป็นข้ออ้างในการหักหลังประชาชน
อืม
ข้อเท็จจริงคืออะไรหนึ่งหนึ่งสองไม่เคยเป็นเงื่อนไขในการร่วมรัฐบาล
ครับ
พูดให้ฟังอีกชั้นครั้งหนึ่ง
ครับ
หลายคน
ปรากฏว่าที่รัฐสภาเครือข่ายนิรโทษกรรมประชาชนอ้างว่าอย่างนั้นนะ ร้องกรรมาธิการนิรโทษกรรม รับฟังข้อกังวลห้าข้อนะครับด้านไมค์ก็ ย้ำหากรัฐบาลไม่มีพื้นที่ พูดคุยนะฮะเรื่องของมาตราหนึ่งสองเท่ากับผลักดันให้ต้องคุยกันบนถนนนะครับขณะที่ตะวันก็ลั่น ถ้านิรโทษกรรมให้คนทำรัฐประหารได้ ก็ต้องนิรโทษกรรมให้กับนักโทษ ทางความคิดได้เหมือนกัน นะที่รัฐสภาเครือข่าย นิรโทษกรรมประชาชนนะฮะอ้างว่างั้นนะฮะนำโดยนางสาวภูนสุข ภูนสุขเจริญหรือทนายเม นะครับอ้างว่าเป็นทนายสิทธิเพื่อสิทธิมนุษยชน นะครับพร้อมตัวแทนที่ถูกดำเนินคดีตามมาตราหนึ่งสอง นะครับจำนวนสิบสองคน เช่น ตะวันนะฮะหรือตะวันตัวตุลานนท์นะฮะนางสาวภัสราวดีและก็คนอื่น นะครับเพื่อสนับสนุนให้มีการนิรโทษกรรม ผู้ชุมนุมทางการเมืองโดยมีนางสาวสศินันท์ ก้าวไกลฮะ นะฮะ ในฐานะโฆษกกรรมาธิการเป็นผู้รับ นะฮะก่อนหน้านี้ก็มีการยื่นร่างกฎหมายนิรโทษกรรมฉบับประชาชนมาแล้ว และอยู่ระหว่างการพิจารณาที่สภาผู้แทนราษฎรได้ตั้งคณะกรรมาธิการ นิรโทษกรรมขึ้นมาแต่ผ่านไปหกเดือน เดือนนี้เป็นเดือนสุดท้ายที่กรรมาธิการนิรโทษกรรมจะมีผลของการศึกษาพิจารณาว่าจะมีแนวโน้มอย่างไรแต่เรามีข้อกังวลว่าเนื่องจาก เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาทางกรรมาธิการก็มีมติว่าจะไม่มีมติ เอาเรื่องคดีความหนึ่งสองและมาตราหนึ่งหนึ่งศูนย์ แต่ให้เป็นความเห็นของกรรมาธิการแต่ละคน นะครับซึ่งก็มี กล่าวอ้างแบบนั้นนะครับแล้วก็ ในวันนี้ทางกรรมาธิการก็ได้ที่เหลือได้แสดงความคิดเห็น สิ่งที่สำคัญคือทุกเสียงควรต้องรับฟังว่ามีเยาวชนกลุ่มหนึ่ง ที่มีความเห็นตรงหรือเห็นต่างกับกรรมาธิการบางท่านหวังว่าจะเดินหน้าแบบนี้อีกครั้งของประชาชนและสามารถฟังเสียง ของกรรมาธิการ ทุกท่านได้จริงจังนะครับ นางสาวศิรินันท์ย้ำว่า รายงานเรื่องนี้ไม่ใช่เป็น digital footprint แต่เป็นดิจิตอลนะฮะ paper footprint ว่ากรรมาธิการนิรโทษกรรมแต่ละท่านมีความเห็นในช่วงเวลาที่สถานการณ์บ้านเมือง เป็นเช่นนี้ได้อย่างไร ไปง่ายนะครับ เขาก็ยืนยันของก้าวไกลก็ ม็อบสามนิ้วก็สนับสนุนฝั่งก้าวไกลอยู่แล้ว นะฮะ ก็พากันมาเหมือนเดิมก้าวไกลก็รับรับเสร็จก็ต้องนิรโทษหนึ่งสอง นะครับ ล่าสุดนะฮะก็มีคำพิพากษา ของศาลให้มีโทษ จำคุกแกนนำ นะฮะ สามนิ้วประกอบด้วยขุนแผนมานีและก็ไบรท์ ร้องเพลงโชคดีที่มีประเทศไทยซึ่งมีเนื้อหาใส่ร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์ ในคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองแล้วก็จำคุกคนละสามปีหมิ่นศาลสองปี แล้วก็พรบคอมอีกสองปี นะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นนะ ตอนนี้เขาก็ทำยังไงฮะก่อนหน้านั้นมีคนจุดม็อบขึ้นมาเป็นม็อบราษฎร นะครับอ้างว่า ต้องการปฏิรูป สถาบันพระมหากษัตริย์ต่อมาก็ประกาศล้มการปกครองเปลี่ยนแปลงการปกครอง นะครับต่อมา ทำอะไรอีกฮะ ถูกจับกุมดำเนินคดีหมดถูกจับปล่อยจับปล่อยจับปล่อยแล้วก็จนกระทั่งสาวผู้บงการจับกุมผู้บงการอยู่เบื้องหลังได้หลายคนถูกดำเนินคดีหมดหนึ่งสองหมด หนึ่งในนั้นก็คือธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ นะครับ โดนจับไปทั้งหมดนะครับคนที่เกี่ยวข้องอานนท์ยังติดคุกอยู่ทุกวันนี้ เป็นควินหายสาบสูญรุ้งก็บอกโอ้โหสำนึกผิดแล้วถูกต้มถูกหลอกถูกลวง นะครับหลังจากคราวนี้เอาจริง สิ่งที่ตามมาคืออะไร สิ่งที่ตามมาคือหลังจากนั้นก็เริ่มมีการเดินเกมนิรโทษกรรม โดยคนจุดชนวนเริ่มต้นนิรโทษกรรมคือธนาธรฮะ ว่าจะต้องนิรโทษกรรมหนึ่งสองบอกไม่ต้องเอาช่อปิยบุตรธนาธรก็ได้ นะฮะ นิรโทษกรรมคนอื่นไปหมดซึ่งผมบอกไว้แล้วมันเป็นไม่ได้ คราวนี้อ่ะไม้มาอีกแล้วไม้มาก็ฝั่งส้มเหมือนเดิม นะฮะ ก็มาเรียกร้อง นะพาทนายกลุ่มเขาพามาเรียกร้องตามสไตล์เดิม นะครับเรียกร้องให้มีการนิรโทษกรรมมาตราหนึ่งสอง ประเด็นคือเรื่องของมาตราหนึ่งสองเป็นเรื่องของประชาชนทั้งประเทศหรือเปล่า หรือว่าเป็นคนไม่กี่คนฮะที่กระทำความผิดแล้วได้ประโยชน์ คนบางคนที่ใส่ร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์ นะครับ คนบางคนที่ได้ประโยชน์ นะครับจากการนิรโทษกรรม นั่นหมายความว่าเรื่องของพรบนิรโทษกรรมฮะ พรรคร่วมรัฐบาลโดยส่วนใหญ่ทั้งหมดไม่ใช่ว่าโดยส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วย นะครับพอไม่เห็นด้วยเสร็จภูมิใจไทยก็ไม่เห็นด้วยชาติไทยก็ไม่เห็นด้วยรวม พลังประชารัฐก็ไม่เห็นด้วยรวมไทยก็ไม่เห็นด้วย นะครับ ซึ่งพอไม่เห็นด้วยปุ๊บสิ่งที่ตามมาคือกรรมาธิการก็ ไม่ให้ไปต่อ พอไม่ไปต่อก็จัดม็อบออกมาบอกว่าถ้าไม่ไม่มาไม่ดำเนินการนิรโทษกรรมหนึ่งสองคือพวกเขาต้องรอดถ้าไม่รอดขึ้นถ้าเขาพวกเขาไม่รอด เขาจะพาม็อบลงถนน สำหรับผมผมมองว่าอืมนะ ก็ลองดูมันจะได้รู้ นะครับถ้ายังไม่ได้ลงถนนก็น่าจะลงถนนดูมันจะได้รู้ว่า มันเป็นอย่างไร นะครับคดีที่หมายรอดมาเนี่ยรอลงอาญาเนี่ย คดีอื่นๆที่คงค้างมันจะเป็นอย่างไรต่อไปนะตอนนี้แกนนำก็เหลือไม่มากแล้วเนี่ยก็เห็นรายชื่อนะทั้งหมดสิบสองคน รอดสุดท้ายแล้วนะที่ยังคงได้รับการประกันตัวมาแต่ถ้าลงอีกก็คงจะเร่งปฏิกิริยา นะครับในการถูกดำเนินคดีถอนประกันตัว นะครับเพราะว่าขัดคำสั่งของศาลนะครับแน่นอนมีโอกาสจะกลับเข้าคุกมากขึ้น ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เข้าเล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
สมเด็จพระเจ้า อยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล ชาวไทยเทิดทูนรัชกาลที่สิบของไทย ทรงมีพระปรีชา เหนือกว่ากษัตริย์ชาติใด อาองค์ล้นเกล้าเผ่าไทยเป็นศูนย์รวมใจ ชาวไทยทุกนาม สมเด็จพระเจ้า อยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล ดีพร้อมสมบูรณ์ที่สุดแห่งแดนสยาม พระเมตตาเปี่ยมล้น ปวงชนยกย่องลือนาม ให้เป็น หนึ่งในสยามที่สง่างามด้วยบารมี ยี่สิบแปดกรกฎาคมวันเฉลิมพระชนพรรษา ชาวไทยทั่วลาเปี่ยมสุขเกษมเปรมปรี ถวยราชชื่นใจ ไพรฟ้าประชาสุขี ในหลวงที่สิบองค์นี้ ทำดีตามรอยพ่อไทย สมเด็จพระเจ้า อยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทราเทพยวรางกูล เปรียบพร้อมด้วยบุญ มากล้นในน้ำพระทัย เสด็จขึ้นครองราชเปรื่องปราดรัศมีเกรียงไกร สวรรค์จงช่วยคุ้มภัยให้ในหลวงของไทยทรงพระ เจริญ สมเด็จพระเจ้า อยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทราเทพยาวรางกูล เปรียบพร้อมด้วยบุญ มากล้นในน้ำพระทัย เสด็จขึ้นครองราชเปรื่องปราดรัศมีเกรียงไกร สวรรค์จงช่วยคุ้มภัยให้ในหลวงของไทย ทรงพระเจริญ